เดี๋ยวนั่ง โอ้ยเพิ่งกลับมาเหนื่อย ฮะ มึงได้เท่าไหร่ ไอ้ยี่ก็6 ล้านกว่าอีเปรตเนี่ยโอ้ กูได้1.9 ล้าน มึงได้เท่าไหร่800,000บอกแล้วว่าให้อัดมึงไม่อัดแต่มึงไม่รูดมึงรูดไปตัวเท่าไหร่ บอกแล้วว่าให้รูดไปเลยตัวละ 3,000 นั้นไม่เชื่อกูอ่ะโอ้ มาบนล่างเลยเห็นไหม ไปลุ้นอยู่ที่บ้านเท่าแก่ข้าวสารนะมึงไม่อยู่ก็เบอร์ ลุ้นคนเดียวไม่สนุก ไม่เลขงวดนี้นะมันไม่เด่นหนึ่งด้วย ก็เทียบกัน21คนมึงเห็นไหม มีของกูชุดเดียวที่ว่าได้0กับ1อ่ะโอ้กูก็เลยจับ6มาใส่จับ7มาใส่จับ8มาใส่ นั่นแน่ พอเลขเรา ตัดมามันได้อย่างนั้นใช่ไหมได้มาเลยส่งมา7กับ6ใช่ไหม นั่นแน่กูจับ0 0นะกูรู้แล้วว่าคงไม่มาอยู่แล้ว0นะคิดนะว่าไม่มาอยู่แล้ว ก็คือจับ1จับ6กับ7นั้นมาใส่ อัดกันโอ้โห ดีสมน้ำหน้ามึงไปไหนมึงเสือกไม่มามึงก็ได้แค่นั้นแหละเสือกไม่มาเบอร์ โอ้ ไอ้ยี่ก็6 ล้านกว่าโอ้บนล่างเลยวิ่งอีกอะไรอีก เพียบเลยจริง เท่าแก่ข้าวสารลูกร้านข้าวสารนั้นได้เยอะเยอะจริงๆไม่รู้เห็นแกบอกแกวิ่งหลายที่ด้วย เพราะกูได้1.9 ล้านอ่ะ1.9 ล้านนะเฉพาะข้างนอกนะไม่รวมในเว็บทีนะ ในเว็บเนี่ยไปรูดไว้ตัว300 400 500ไม่รู้ รูดปื๊ดรูดปื๊ดไว้อ่ะ เยอะ2 ล้านกว่าได้ติด แม้ถ้าถูกอย่างนี้สัก2 ปีเนาะ สงสัยกูสร้างโรงแรมได้อีกหลังหนึ่งวะ <laughs> พอดีที่ว่างอยู่ เนอะ ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนเป็นยังไงกันมั่งเนาะ เสียงติ้งตังติ้งตังกันจังเนาะ <laughs> น้องๆสายวิ่งสายลูดก็วันนี้ก็ ป้าวันก็แสดงความดีใจด้วยเนาะ ก็มาทั้งสองตัวเลย ซึ่งเลขงวดนี้อ่ะคือมันไม่เด่นนะหนึ่งอ่ะ เพื่อนๆเนี่ยเทียบกัน21คนเนี่ยมีป้าวันคนเดียวที่ป้าวันได้1กับ0อะ ได้1กับ0ทีนี้ป้าวันนี่0เนี่ยมันไม่น่าจะมาติดกันถึง 3-4 งวดอ่ะเนาะป้าวันคิดว่า0นี่คงจะไม่มาก็เลยไม่เน้นป้าวันก็เลยจับเนี่ยมาเลเนี่ยพอดีเลขมาเลเนี่ยมันมาชนกับของเราเห็นไหม น้องๆเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยว เนี่ยเห็นไหม น้องๆเห็นไหม ป้าวันว่าแล้วทำไมมันมัวมัวป้าวันไม่ได้ใส่แว่น น้องๆเห็นไหม มาเลเห็นไหมเขามาชนเห็นไหม6ชนใช่ไหมเนี่ยเลขเนี่ยเลขสรุปเด่นเนี่ยเห็นไหมชนเห็นไหม7ชนเห็นไหม เห็นไหมชนเห็นไหมงวดเนี้ยทักษาป้าวันก็ไม่มีมาตัวเดียวทักษาป้าวันงวดเนี้ยโอ้เลข คือเลขมันหนีเลขดังอะเนาะศูนย์มันดังมากเลยศูนย์ดังจริงๆเลย แล้ว เนี่ยมีป้าวันคนเดียวอะที่ว่าได้01อะ โอ้ทั้งหมดทั้งมวลนะแต่ของป้าวันเนี่ยจะมาทุกงวดเลยนี่บนอะเดี๋ยวงวดหน้านี้ป้าวันจะเขียนติดไว้ให้เลยนะน้องๆสามารถจับใส่เลขมาเลนี้ได้เลยอ่ะเนาะเนี่ย น้องๆก็ดูอ่ะเนาะเนี่ย เหมือนน้องๆที่ว่าเพิ่งเข้ามาตามป้าวันใหม่แล้วน้องๆเก่าก็ดูเนาะเพราะเลขเนี่ยเราไม่รู้ เพราะว่ามันออกมาติดต่อกัน4งวดงวดนี้ก็งวดที่5แล้วเนาะ คือมันมาทุกงวดอ่ะมันก็มีหลุดมั่งแหละเนาะ จะให้มันเข้าทุกงวดก็ คงเป็นไปไม่ได้อะเนาะก็น้องๆก็ดูนะถ้าซองมาเลป้าวันใช่ไหมมาชนกับเลขสรุปเด่นนี้ใช่ไหม น้องๆก็ดูชนสรุปเด่นนี่น้องๆก็ดูเห็นไหม เหมือนอันเนี้ยชนตัวเดียวโดดๆเห็นไหมนี่ป้าวันตัดเด่นหมดแล้วนะ อันนี้เลขตัดเด่นกันหมดละ เนี่ย คือเลขตัดเด่นหมดละเห็นไหมชน7เห็นไหม นี่ตัดเด่นแล้วนะ เนี่ยพอป้าวันมาเห็นใช่ไหมป้าวันมันตัดเด่นสรุปอย่างนี้3มันจะมาได้ไหม2ก็ติดดับ ถึง9ก็ไม่มี9ก็ไม่มี เนาะ9ดับร้อยป้าวันก็ว่าเอ๊ะ9มันไม่น่ามานะป้าวันดู ป้าวันก็เลยจับมาใส่ จับใส่นี้เนี่ย จับ1ใส่นี่ ก็น้องๆคนไหนที่ถูกก็ป้าวันก็ดีใจด้วยเนาะน้องๆคนไหนที่ว่าไม่ถูก2ตัวได้วิ่งได้ลูดป้าวันก็แสดงความดีใจด้วยเนาะก็ยังไงก็ไม่เป็นไรงวดนี้ถ้าไม่ได้2ตัวเราค่อยไปเอางวดหน้าเดี๋ยวงวดหน้าเนี่ย คือเลขเนี้ย เลข2ตัวเนี่ยนะน้องๆดูไว้ให้ดีนะ เนี่ยป้าวันจะเขียนเดี๋ยวป้าวันจะเขียนไว้ให้งวดหน้านะป้าวันจะเขียนไว้ว่ามาได้ทั้งบนและล่างเนาะ เดี๋ยวป้าวันจะเขียนล็อกใหญ่ให้เลยเขียนตัวใหญ่ให้เลยเนี่ยบางทีเหมือนงวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่ผ่านมานี่เขาได้9กับ0ใช่ไหมเขาก็มาล่างตัวบนตัวหนึ่งแต่นี่มันใช้ตัวเลขร่วมกันน่ะหน้าป้าวันถึงได้หาตัวจับไม่เจอป้าวันหาไม่เจอนะแล้วสูตรเพื่อนๆแต่ละคนเอามาเทียบสรุปกันเนี่ยคือไม่มีหนึ่งเลยอ่ะ ไม่มีหนึ่งเลยเด่นแบบสุดๆคือ3กับ0แล้วก็7แล้วก็8แล้วก็6เด่นเนี่ยเด่นสรุปกันเนี่ยที่ได้กันมาใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม เนาะ เนี่ยเด่นอะ เนี่ยสรุปเด่นกันแล้วอะ หนึ่งเนี่ยไม่มีไม่เด่นเลยอะโอ้โห เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวป้าวันจะทำ ใส่ตรงไหนดีให้ใส่ตรงนี้อ่ะเนาะเดี๋ยวน้องๆดูนะเดี๋ยวป้าวันจะใส่ ต่อจากตรงนี้ลงมานะหรือว่าจะใส่ข้างล่างนี่ก็ได้เนาะ ถ้าใส่ข้างล่างนี่ก็ไม่พออีก ซึ่งเราต้องมาใส่ตรงไหนใส่ข้างบนนี้เดี๋ยวป้าวันจะเลื่อนอันนี้มาทางนี้แล้วเอาเลขเด่นตัวเนี้ยชุดเนี้ยมันมาได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะ บางงวดมันก็มาบนตัวล่างตัวบางงวดมันก็จะมาถ้ามันใช้ตัวเลขร่วมกันมันก็จะมาตัวเดียวเหมือนอย่างงวดเนี้ยมันใช้ตัวเลขร่วมกันมาได้ทั้งบนและล่างแล้วก็เข้าทุกงวดด้วยเลขเนี้ยเนาะ เดี๋ยวป้าวันจะเอาใส่ตรงนี้ไว้ให้เนาะต่อจากไอ้ที่ว่าซองที่1ซองที่2เนี่ยเลขซองมาเลที่ส่งมาเนาะ ซองที่1ซองที่2ป้าวันจะต่อลงจากตรงนี้นะน้องๆดูเนาะยังไงน้องๆก็ค่อยจับขึ้น เนาะ ถ้าว่าไม่นี้เนี่ยให้น้องๆเช็คดูเนาะว่าเลขมันชนกันตรงไหนอะไรตรงไหนเหมือนไอ้นี่เห็นไหม6นี่มันก็มาชนทักษาป้าวันใช่ไหม7ก็ชนตรงนี้7นี่ก็ชนตรงนี้เนาะ เห็นไหม โอ้ไม่มีหนึ่งตัวเดียวจบชีวิตเลยเนาะโหตัวจับไม่เจอเลย โอ้ งวดนี้ดับร้อยป้าวันเด่นล่างชุดนี้หลุดชุดนี้หลุด ชุดนี้เข้าหลักร้อยชุดเดียว มาเข้าเด่นไอ้นี่เด่นร้อยไอ้นี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวงวดหน้านี่เดี๋ยวป้าวันทำตัวใส่ตรงนี้ไว้ให้นะคะน้องๆดูเนาะก็ยังไงน้องๆคนไหนที่ว่า ได้วิ่งได้ลูดป้าวันก็ดีใจด้วยเนาะน้องๆคนไหนที่ว่าไม่ได้วิ่งได้ลูด ก็ค่อยเอาใหม่งวดหน้านะคะเพราะว่าป้าวันเองเนี่ย ก็เคยบอกน้องๆหลายครั้งแล้วเนาะป้าวันเนี่ย คือเซียนเลขวิ่งอ่ะป้าวันก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเอาลูดแล้วก็วิ่งกระทืบค่ะ ทั้งลูดทั้งกระทืบมันเลยเอาล่างเอาบนเลยแบบไหนมันมีมาให้เห็นค่ะเลขวิ่งอ่ะส่วนมากนี่นะเลขวิ่งป้าวันถ้าป้าวันทำกันออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนอย่างของป้าวันเนี่ยทำออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมาเทียบชนกันแล้วเนี่ยน้อยครั้งถ้ายิ่งมาเลส่งมาแบบนี้เนี่ยถ้ามาชนกันอย่างเงี้ยเลขป้าวันพวกป้าวันเนี่ยจะไม่ค่อยหลุดนะคะ ยังไงก็น้องๆก็ ศึกษาให้ดีอะเนาะ ว่า ยังไงอะไรยังไงเหมือนน้องๆที่ว่าตามป้าวันมาใหม่ๆก็คงยังไม่รู้อะเนาะเดี๋ยวป้าวันจะเขียนติดตรงนี้ไว้ให้เอาตรงนี้เลยเนาะ นะคะยังไงก็ไม่เป็นไรเนาะเอาใหม่เนาะ ก็น้องๆคนไหนที่ว่าไม่ถูกป้าวันก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเอาใหม่ค่ะ น้องๆคนไหนที่ว่าถูกได้ก็ป้าวันก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ซึ่งป้าวันเองก็ เหนื่อยมากค่ะไปกรีดอยู่บ้านเท่าแก่ร้านข้าวสารนะคะก็เหมือนอย่างกับน้องๆที่ว่า ได้สมทบทุนมาช่วยเพราะว่าเอามาสมทบทุนมาให้ป้าวันไปซื้อข้าวสารแจกป้าวันก็ขอให้น้องๆทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่สมทบทุนเข้ามาหรือว่าน้องๆที่ติดตามป้าวันอยู่เราไม่ว่าจะนอกกลุ่มในกลุ่มหรือว่าแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนป้าวันก็ขอให้น้องๆรับบุญกุศลนี้กันหมดให้ทั่วถึงกันทุกคนนะคะ ก็เมื่อเช้านี้ป้าวันก็เนาะ ออกไปแจกข้าวสารกลับมาก็ประมาณตี 8ได้แล้วมั้งตี 8 8 โมง 8 โมงเช้าอ่ะเนาะก็เวียนไปแจกไม่กี้ก็ เดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวดูถ้าป้าวันว่างเดี๋ยวป้าวันก็จะ ไปซื้อมาตั้งไว้แล้วก็จะเอาทยอยแจกทุกวันทุกวันหัวเช้าซึ่งก็ไปตักบาตรเนาะตักบาตรเสร็จแล้วก็ทำทานค่ะ นะคะซื้อของกินแจกเขาด้วยตักบาตรด้วยเอาข้าวสารแจกด้วยนะคะก็ยังไงก็ขอให้น้องๆทุกๆคนโชคดีเนาะ ก็น้องๆก็คงหลายคนนะเนาะก็คงได้กันเยอะอะเนาะ ก็ ป้าวันก็อยากจะให้น้องๆเนี่ย ลูดแล้วก็วิ่งเน้นตรงนี้ไว้ก่อนค่ะนะคะสองตัวเนี่ยบางครั้งถ้าว่าสูตรเนี่ยมัน เลขมันหลุดไปเนี่ยตัวจับหลุดไปแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยซึ่งเราก็พลาดโอกาสแล้วแต่ถ้าว่าเราวิ่งเราลูดเนี่ยเพราะว่าเลขไทยเนี่ยมันไม่เหมือนต่างประเทศเนาะก็ เน้นตรงนี้ดีกว่าแบบไหนเราไม่ขาดทุนน่ะซึ่งพวกป้าวันเนี่ย2ตัวเลยพวกนี้พวกป้าวันซื้อน้อยมากส่วนมากจะวิ่งแล้วก็ลูดค่ะ คือโอกาสที่ว่าเราได้เนี่ยโอกาสมันสูงเพราะว่าพวกป้าวันเนี่ยคือสายวิ่งอะนะคะ คือสายตัวเดียวกันนั้น สาย2ตัวนี้มัน ไปซะละกลับบ้านเก่าละ <laughs> เนาะก็ยังไงก็ไม่เป็นไรงวดนี้เนี่ย ตัวจับหลุดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าค่อยเอาใหม่นะคะ ตัวเลขก็อย่างนี้เนาะตัวจับหลุดก็ ถ้าตัวเด่นเรา มาตัวจับเราหลุดก็จะอย่างนี้อะค่ะไม่เป็นไรเนาะค่อยเอาใหม่เนาะ ก็ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเนาะ ฮานอยวันนี้ก็ไหลดีเนาะเหมือนน้องๆที่ว่า อยู่ในกลุ่มรายเดือนกลุ่มต่างประเทศโอ้ฮานอยวันนี้เนาะ นอยสัตลาวสตาฮานอยสตาฮานอยทีวีอะไรอีกอะโอ้โหเนาะ หลายเด้งเลยอะเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเลยเนาะ โอ้สุดยอดเลย ก็ยังไงป้าวันก็ คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ ป้าวันก็ดีใจกับน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ